พัสดุ มาเมื่อวานนี้ได้นี่ มีอย่างนี้ Surprise อ่า อะไรเอ่ย ว้าว กระตาเก็บเห็ด ไปใส่เฮาบัดนี้ ปัดปาดงามแท้แท้ ลูกสาวได้นี่สั่งให้ปะ ลูกสาวสั่งให้ได้นี่ ตะกร้าหวาย หวายแบบ แบบเขาเอิ้นว่าอิหยังบ่มีการปรุงแต่งน่ะนะ มื้อนี้มาย่างป่าอีกจ้ะพี่น้อง ข้างบ้าน พาหลานมานำ เป็น week-end หยุดสามวันนะจ๊ะ แต่ว่าโอ้ จักสิได้เห็ดจักดอกแล้วมื้อนี้เนาะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ามาเดินเล่น พู้น ฝ่ายหลานชายเพิ่นก็ได้ตะกร้าเพิ่นใบหนึ่ง <laughs> อากาศเย็นจ้ะ บ่มีแดดเลยพี่น้องเอ้ย เดินเล่นพี่น้องกินอากาศ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าพ้อเห็ดก็ดีบ่พ้อก็ถือว่าออกกำลังกาย <laughs> เดินไปเรื่อยๆ ถือโอกาสออกมานะ เดินเล่น Chéri มีตะแกนหน่อย
Waouh, c'est pas Noël l'année.
ฮะ
Très bien, on va dire.
น้อยซะบ่
Wow,
บ่มันคือบ่อัน
Ah là, waouh.
แม่นหวะ
Oui,
มันคือบ่อันอิหยัง
superbe. Ah ben,
นี่แปลว่ามื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง Pont des Bois โอ้ ขอบคุณฟ้านะจ๊ะ อ่า อันนี้มัน forêt หยังก็ปะเออ Notre-Dame Forêt Notre-Dame อยู่อ่า Sucy เอ่อ อยู่ Sucy-en-Brie จ้ะ
Non, ne pas.
อาคอนอาต้องให้ปะปีเอาดีๆก่อนลูก
Oh, il est. Oh, c'est l'âge.
ว้าวว้าวมื้ออื่นได้กินก้อยเห็ดอีกแล้ว
Waouh.
พอดีเอาไปเฮ็ดก้อยสู่อันตรงๆกินมื้ออื่น
Oh, ça, c'est super beau. J'ai oublié le couteau. Oh.
ว้าว nous sommes le le samedi เท่าไหร่
dix.
Samedi neuf.
dix. Si, voilà, super fraîche. Waouh.
แปลว่าเห็นบ่มาบ่เสียเที่ยวเด้อนั่นแน่บ่เสียเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง
Des champignons sort. <laughs>
Ça, c'est très beau.
วันเสาร์วันที่เก้านะคะ ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วจ้ะ
Ça pique, hein, c'est vraiment ça pique, hein, ne touche pas à la main.
เพิ่นยังเห็นลูกเกาลัดกันอีกอยู่ โอ้ยกันในป่าก็มีแต่เกาลัดกับเห็ดนั่นล่ะพี่น้อง
Regarde, il y en a un.
Ah ouais.
ช่วงอ่าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ เบิ่งสองตากับหลานเพิ่นพากันเก็บเกาลัดย่างเลาะเล่นไปสละพี่น้อง ไม่งั้นแล้วก็หลานอยู่บ้านน่ะก็อุ้ยบ่มีกิจกรรมเฮ็ดกะก็วุ่นวายกัน <laughs> ออกมาเดินเหนื่อยแล้วก็กลับบ้านอาบน้ำนอนแล้วเพิ่นก็โอ้ยแอกแหลกแล้วเพิ่นก็ได้เว้าเรื่องของฟรีมีในป่านะพี่น้องสิสอนเรื่องหนึ่งสู่ฟังเด้ออ่า มีเพื่อนคนหนึ่งเนาะแล้วกลับไปเก็บอันน่ะแล้วก็ไปเก็บอันพวกอันน่ะของอันแบบอ่ามันฝรั่งแบบอ่าหัวหอม หอมหัวใหญ่แบบนี้เนาะที่แบบว่าอันเขาเหลือจากใส่ที่เขาต้องการเอาไปขายหั่นนะแล้วเธอก็นางก็ไปเก็บมาเก็บมาแล้วก็มาใส่ถุงแพ็คขายเนาะคันแม่นเพื่อนสนิทมิตรสหายนางก็ให้กินฟรีซื้อหนึ่งแถมสองอิหยังประมาณนี้แหละ ทีนี้มีเพื่อนอีกคนนึงเนาะจ้ะโทรมาบอกว่ามีเพื่อนของเขาเพื่อนเพื่อนของเขาอีกคนนะคะ บอกว่านี่เธออ่ะเพื่อนเราอ่ะไปได้อ่ะหอมหัวใหญ่มาฟรี แต่นางกะว่าจะมาขายให้เราเราเลยไม่ซื้อ อ้าว แทนที่ว่าการเป็นเพื่อนกันเราจะอุดหนุนกันเนาะแบบช่วยกันซื้อช่วยกันสนับสนุนเพื่อน ให้มีรายได้พิเศษ นางกลับบอกว่าอ้าก็นางได้มาฟรี เฮ้ย นางได้มาฟรีแต่นางต้องไปเก็บหนึ่งสองค่าน้ำมันรถสามเสียเวลามาทำความสะอาดอีกอุ้ยเนาะถ้าเพื่อนเอามาให้นะคะ ช่วยซื้อไปเลย ไม่ต้องคิดมากนะคะ อันนี้เขาจังบอกว่าสนับสนุนกัน แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่าบอเอออย่างไอดาอย่างนี้มาเก็บเกาลัดเนี่ย ฟรีในป่านะคะ แต่ว่าไอดาบ่ขายใครอยากได้ก็มาเอาเนาะแต่ว่าบางคนเข้าไปขายไงคะ แต่ว่าเขาเอาไปขายคนที่ไม่ไปไปไปเก็บ
Mamie, tu arrêtes avec ton téléphone.
บ่อยากเข้า ป่าเสียเวลาก็ต้องซื้อ ซื้อนำหมู่เอาไปขายแม่นบ่ล่ะ
Tu arrêtes, hein.
แต่บางคนบอกอุ้ย ไปซื้ออยู่ตลาดดีกว่าว่าจั่งซี้ได้ มันแหมพี่น้องเอ้ย นานาจิตตังเนาะ เพื่อนๆที่เขาแบบบางทีเนาะอ่าไปเดินหาของป่าหานู่นนี่นั่น มาขายก็เป็นรายได้พิเศษเนาะสิบยี่สิบสามสิบอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะเราในฐานะเพื่อนถ้าเราจะอุดหนุน เราก็ช่วยเพื่อนซื้อซะ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดมาก <laughs> บ่ต้องไปเว้าเขาเอ้ยแบบนั้นแบบนี้บ่ต้องเว้าจ้ะไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อนะคะ เดินไปเดินมา จะได้หนึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะกลับแล้วอากาศมันเริ่มมืดแล้วจ้ะเพราะว่า วันนี้ออกบ้านมาช้านิดนึง เนื่องจากเมื่อเช้านี้ มีธุระไปทำก่อนนะจ๊ะแล้วก็นั่นละออกมาเดินป่านี่ดีอย่างหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> หนึ่งไม่เสียเงิน <laughs> สองก็ต้องมักบรรยากาศในป่าด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเขาก็บอกว่า โอ้ย จะไปย่างหยังเนาะในป่าบ่เห็นสิมีอารมณ์หยังว่าซั่นแหละแต่ว่าในความที่เราชอบแล้วก็เกิดอารมณ์ตลอดนั่นแหละ ไปย่างป่าได้ก็ก็ม่วนน่ะนะ เรื่องความชอบเฮาก็บ่เว้ากันเนาะพี่น้องเนาะไผมักแบบใดก็เอาแบบนั้น เมื่อก่อนไอดาก็บ่เข้าป่าเด้พี่น้อง ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปลง YouTube นี่กะ ตอนแรกก็ไปกับเพื่อน ไปไปมามาก็ไปป๋าเพื่อน <laughs> คือเฮาบ่ได้โปรแกรมว่าเออจะไปหรือบ่ไปนะจ๊ะ แบบเออว่างปุ๊บชวนกันกับแฟน ส่วนผู้บ่าวเข้าป่าผู้บ่าวโอเคแล้วผู้สาวก็ไปแหล้วเนาะบ่ได้ยากได้นี่นะ บางคนเขาก็ไปเจอป่าเห็ด เขาก็บ่บอก เขาบอกว่ามันเป็นที่หาอยู่หากินเขาเขาก็บ่ยอมบอกอันพิกัดเฮาเฮาก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาก็หาเองไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ อ่านอ่านเข้ากลุ่มกับพวกอัน เพื่อนๆ คนฝรั่งเศส เขาก็บอกเฮาแบบนั้นแบบนี้เฮาก็อ่าเฮาก็หยังจดไว้เป็นบทเรียนแบบนี้นะ อีกหน่อยเฮาก็จะเก่งเอง เห็นกอหนึ่งบ่ ด้านนู้นมีสัญญาณบอกว่าเจอเห็ดอีกกอหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มจะมืดละเด้อจ้ะ มันจะบ่ายสี่โมงกว่าๆละ เพราะว่าออกบ้านมาช้าเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่งอันนี้มันเป็นต้นแชนเนาะ เห็ดอันนี้มันสิอยู่โคนต้นไม้นะคะ แป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ โอ้ยมันเน่าหรอบ่ปะ
No, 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 no.
โอ้มันโดนหอยแทะ
หอยแทะมันก็จะหักออก
เอาแต่ใบ เอาแต่ใบงามๆมัน โคนมันไม่ได้แล้วปะ โคนมันไม่ได้แล้วเนาะ เลือกเอาแต่ใบมัน
โอ้แน่น
ถนนสายนี้จ้ะ ถนนสายนี้นะคะ มันเป็นแบบว่า คนมาเดินเล่น มาวิ่งมาปั่นจักรยาน มาเดินออกกำลังกายนั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็ออกคือกันกำลังกาย แต่ว่าหาเห็ดพร้อม <laughs>